Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the, gotta keep the, gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
วันนี้มีของ rare item มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถที่จอดอยู่ตรงหน้าผมกับพี่เบนซ์เนี่ย
ครับ
คันนี้มีไม่เกิน 5 คันในไทย
ใช่ในประเทศไทยเลยนะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของแปลกเป็นรถนำเข้านะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
อืม
Toyota Avensis นะครับ คันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นปี
ใช่ครับผม
2008 รหัสเครื่องของเขาก็คือ D4 2.4
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอนฮะ
ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถทูตนำเข้า
ใช่ครับ
และเป็นรถแค่
ใช่
2 มือเท่านั้น
อ่า
มัน rare item ยังไง มันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์เนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้าโตโยต้าคันงามคันนี้นะอย่างที่บอกไปแล้วนะคุณผู้ชมว่าเป็นรถทูตนะฮะสองมือเท่านั้นนะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่กระจังหน้าฮะ
ครับ ครับผมก็อาทิกระจังหน้าก่อนเลยนะครับนี่คิ้วโครเมียมตรงนี้สภาพสวยงามนะซี่ตรงนี้ไม่มีหักหล่อนะครับผมส่วนโลโก้ตรงนี้
ครับ
บอกโตโยต้าทำไมมันไม่เหมือนโตโยต้า
นั่นน่ะสิ
คือแบบโลโก้เนี้ยมันก็เป็นในเครือของโตโยต้าเขานะ
อ่า
เขาจะเรียกว่าไซออน
อ่า
มันจะเป็นสำหรับลุคที่แบบ วัยรุ่น มันเป็นโลโก้ที่ออกมาทำแบบเทรนวัยรุ่นเลย
ครับผม
ก็นี่ครับก็เป็นโลโก้ของ Toyota เขานะแต่ก็แค่ว่าเป็นในแบรนด์ของ
ว้าวเลย
Scion
ครับผม
เพิ่มความวัยรุ่นวัยรุ่นสปอร์ตหน่อยครับแล้วก็มาต่อที่ไฟหน้านะ ก็นี่โคมเลนใสๆนะ
ครับ
แต่ก็มันอาจจะติดเหลืองนิด
คืออย่างนี้เดี๋ยวบอกเลยนะฮะพอดีรถเพิ่งเข้ามานะฮะผมก็อาจจะบางทีอาจจะขัดเลนไฟหน้าไม่ทันแต่ผมเคลมให้คุณผู้ชมนะว่าผมขัดเลนไฟหน้าให้ใสแน่นอนนะไม่มีค่าใช้จ่ายฮะอันนี้
ๆครับ ครับ ครับ ครับผมก็แล้วก็ดูข้างในเป็นตาโปรเจคเตอร์นะครับผมตัว reflector ข้างในเป็นโครเมียมก็สภาพสวยงามนะครับผม
ครับผม ครับ
ดูสภาพกันชนนี่คิ้วสวยๆนะครับ ไม่มีเพเยอนะแนบสนิทเลย
ใช่ฮะต่อมานะสีตัวถังนะคุณผู้ชมฮะคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าสียังคงสวยอยู่นะอาจจะมีตำหนิใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมไม่เยอะ
ใช่ ครับ นี่ก็ บางๆเลยนะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นล้อเดิมของเขาด้วยนะครับ แล้วนี่จับคู่กับยาง Pirelli เลยนะ
ครับผม
ยางดีๆเลยดอกยางลึกๆครับผมก็ใช้งานได้อีกนานเลยครับ
ใช่ฮะแล้วก็มันเป็นรถนะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่เดิมๆนะฮะตัวนอกนำเข้าแบบนี้นะคุณผู้ชมผมว่าจริงๆนะพูดตรงๆนะมันสะสมได้นะ
ครับ ใช่
หนึ่งนะคุณคิดดูดีในประเทศไทยมีแค่กี่คัน
ใช่ครับผม
คือน้อยมากนะฮะราคาไม่ตกแน่นอน
น้อยมาก ใช่ครับผม แล้วก็นี่นะ มีตัว water guard ตรงรุ่นของเขามาให้ด้วยนะเป็นแบบกิ๊บเสียบนะครับผมไม่ใช่แบบ
ครับ
3M แปะนะนี่ ครบทั้ง4ประตูเลยสภาพสวยๆด้วย
ใช่ฮะแล้วหัวจดท้ายตัวถังของเขาก็บางแน่นอนนะคุณดวงดูดิโอ้โห
ใช่ แล้วคือด้วยความมันเป็นรถนำเข้านะ อยากให้พี่ก๊อฟมองซอดรอบแบบนี้นิดนึง
ครับ
คือเรารีวิวมาหลาย ๆ คันที่เป็นรถญี่ปุ่นเนี่ย ด้วยความตรงซุ้มล้อเนี่ยเขาอาจจะเป็นพลาสติก
อืม
แต่คันนี้มันใช้เป็นคล้าย ๆ แบบวัสดุที่เป็นแบบคล้ายๆกำมะหยี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมเขาใส่ใจมากนะ เพราะมันจะช่วยซับเสียงเวลาหินดีดหรืออะไรเงี้ยหรือเวลารถวิ่งมันจะซับเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นเลย
ใช่ฮะใช่ ครับ มาถึงข้างหน้าฝั่งด้านซ้ายมือกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็นี่นะครับโคมไฟหน้าก็คือตอนนี้จริง ๆ มันก็ใส่นะ แต่ที่พี่เบนแจ้งไปพี่เบนก็จะขัดให้อีกให้มันใสยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก
อยากจะให้มันใสกว่านี้
ใช่ครับผม แล้วก็นี่ดูตาโปรเจคเตอร์ข้างในนะ ตัวเลนส์ reflector โครเมียมข้างในก็สภาพสวยงามนะครับ แล้วก็นี่ด้านข้างนี้ก็ไม่มีเพเยอนะ สภาพสวยๆเลย
ใช่ฮะคือต้องบอกเลยนะฮะว่าการชนของเขาเนี่ยเข้ารูปเข้ารอยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เหลี่ยมตัวถังคุณเห็นไหม
ครับ
คมกริบเลยนะฮะตั้งแต่หัวจดท้ายจริงๆนะฮะ
ใช่ นี่ก็ล้อเป็นยาง Pirelli เช่นกันนะ สภาพแม็กก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับผม
ฮะ
นี่ขอพี่ก๊อฟตรงนี้หน่อยเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นรถญี่ปุ่นนะหรือเล่นรถแบบเขาเรียกรถนำเข้าญี่ปุ่นทั้งคันนี่
ครับ มันคืออะไร
คือป้ายวงกลมของญี่ปุ่นน่ะก็ยังอยู่กับคันนี้อยู่เลยนะ
โอ้โหยังเฟี้ยวเลยนะ
เฟี้ยวมากนะ คือแบบสติกเกอร์ที่รถญี่ปุ่นต้องมีคันนี้มีเกือบทุกตำแหน่ง
อย่างที่เราบอก
แล้วก็นี่ภาษีกรกฎาปี 65 อีกยาวๆเลย
ใช่ครับเรียกได้ว่า
แล้วก็นี่มีกระ
ขับไปถึงปีหน้า
ใช่แล้วก็นี่มีเนี่ยครับไฟเลี้ยวตรงกระจกด้วยนะ
ครับผม
สวยๆเลย แล้วก็ที่ผมบอกว่า water guard แบบกิ๊บเสียบไม่ใช่แบบ 3M แปะนะ ก็นี่ครบสมบูรณ์สวยๆเลย
ครับผมฝั่งด้านซ้ายนะฮะตัวถังของเธอนี่ก็ช่างสวยงามเช่นกันนะฮะแล้วก็บางแน่นอนผู้ชมดูเห็นไหมคิ้วทุกอย่างเนี่ยเรียบติดสนิทนะ
ใช่ ใช่ และ ใช่ครับผม แล้วที่อยากเน้นย้ำมากเลยนะ คือคันนี้นำเข้าแบบ 32 ทั้งคันนะ
ครับ
ไม่ใช่แบบในยุคนึงที่แบบมีรุ่นนี้เข้ามาแหละ แต่เป็นการเป็นจดประกอบแบบเอาชิ้นส่วนแยกๆๆมาแล้วมาประกอบ แต่คันนี้บอกเลยว่านำเข้า 32 มาแบบทั้งคัน
นำเข้ามาเป็นคันนะ
ใช่ครับนำเข้ามาทั้งคันไม่ได้จดประกอบเลย สมบูรณ์ครับ
มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
นี่ขอเริ่มที่ไฟท้ายฝั่งซ้ายเลยสวยดอกบอกเลยว่าสวยมากเห็นไหมแดงๆใสๆสภาพสวยงามมากนะครับไม่มีแตกหักร้าวเลยนะ
ครับ ครับผม ใช่ฮะ ใช่ครับผม
แล้วก็นี่โลโก้ 2.4 Toyota Avensis แล้วก็ไฟเลี้ยวฝั่งไฟท้ายฝั่งขวาก็สภาพสวยงามเช่นกันครับผม
สวยเช่นกันนะคุณผู้ชมนะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะฮะใสๆกันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่รถยุโรปเราอาจจะเห็นเป็นปกติแต่เราแทบไม่ค่อยเห็นในรถญี่ปุ่นคือการเปิดกระโปรงหลังได้ที่ข้างหลังตรงนี้
ครับผม
ตึ๊กเนี่ยเห็นไหมคือผมว่ามันพิเศษมากเลยนะสำหรับรถญี่ปุ่นนะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีให้เปิดข้างหลังนี้ได้
ใช่ครับ มาถึงห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยหรูหราสะอาดตามากแล้วบอกเลยว่าใหญ่มาก
ใช่ ใช่ครับผมแม่แล้วก็ดูให้ดูสุมยางอะไหล่นะนี่ตัวยางอะไหล่ของเขาจะเป็นยางบางนะก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวโฟมสำหรับเก็บเครื่องมือบล็อกแล้วก็แม่แรงก็ยังอยู่นะครับผม
แล้วต้องบอกเลยว่าเป็น
ดูท้ายที่สวยมาก
ท้ายใช่ท้ายที่สวยมากๆนะคุณผู้ชมนะเดิมๆจริงๆนะคันนี้
นี่ให้ดูท้ายนะ ใช่แล้วก็ที่ผมแจ้งว่าคันนี้นำเข้าแบบ32มันไม่จำเป็นต้องจดแก๊สเพื่อเลี่ยงภาษีรถคันนี้ก็เลยแบบไม่ต้องดมแก๊สเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่ให้ดูตรงนี้อีกอย่างที่ผมชอบ
คืออะไรฮะน้องอุ้ม
นี่สไตล์รถนอกมันต้องทำได้
โอ้โหดูดิคุณดูดิเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะคุณดูดิโอ้โห
นี่
โคตรใหญ่เลยคันนี้
ใช่
ใหญ่มาก
มันอเนกประสงค์ขึ้นทันตาเลยนะครับผมสามารถใส่ของยาวๆเข้าไปได้เลย
คือกว้างมากเลยคราวนี้ พอแน่นอน
ครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชม
ครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 4 สูบรหัสของเขาคือ 2AZ ถ้าผู้ชมเคยใช้ Toyota จะรู้เลยว่า 2AZ เนี่ยอยู่ในหลาย body มาก
ครับผม
อย่างเช่น Toyota Camry
ครับ
Toyota Alphard
ครับผม
Toyota Harrier Toyota Estima
โอ้เยอะมาก
มันเยอะมากครับผมซึ่งอะไหล่เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ด้วยกันเนี่ยมีเกิน
ใช่
90% แน่นอน และคันนี้มากับพอเทคโนโลยีเขาเรียก D4
ครับผม
และมี VVTi อีก
โอ้โหจัดเต็ม
ก็คือการ D4 เนี่ยมันเป็นการเหมือนฉีดตรงมันทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้น การจุดระเบิดดีขึ้นทำให้ได้พละกำลังมากขึ้นด้วย
ครับผม
perfect มากเครื่องตัวนี้
เรียกได้ว่าคุณผู้ชมได้รถประหยัดประหยัดแล้วก็หรูขับนิ่มๆแบบนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมนะอยากจะให้ดูห้องเครื่องนะของเขาแห้งๆเดิมๆจริงๆนะฮะทุกจุดเลยนะแล้วต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะไม่เคยดมแก๊สมาก่อนนะเพราะฉะนั้นผมรับประกันเลยนะฮะเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ Toyota การันตีตัวเขาเองอยู่แล้วว่าถึกทนแน่นอน
ครับ มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ครับผมนี่ขอเริ่มก้อนท่อนบนก่อนเลยนะครับผมนี่เป็นบูทนุ่มนะเห็นไหมลายหนังชัดๆเลยนะครับลายไม้ปุ่มตรงนี้ไม่มีลอกเลยนะครับผมนี่มือโครเมียมตรงนี้ก็สภาพสวยงามเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็ตรงข้างตรงนี้อาจจะย่นๆหน่อยแต่เดี๋ยวทางร้านจัดการให้ตอนออกรถรับรองเรียบสนิทสวยงามแน่นอน
ครับผม ครับผม
แล้วก็มือเปิดตรงนี้ขาวสะอาดนะครับไม่มีเลยแล้วก็นี่มันก็ต้องตรงนี้นะช่องปิดเขายังใช้คำว่า Avensis ตรงนี้เลย
ใช่ฮะ
โอ้ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงนะครับผมแล้วก็นี่ไฟประตูติดนะครับช่องลำโพงไม่มีแตกหักเลย
ครับผม ครับ
ชมกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลงเป็นออโต้นะครับขึ้นเป็นออโต้ลื่นๆเช่นกัน แล้วก็อยากให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงคือตรงเนี้ยเห็นไหมมันเขียวๆมันคือเนื้อกระจกเลยนะเดิมๆมาเลยเป็นเขียวๆตัดแสง UV อย่างนี้มาเลยนะครับผม
ครับผม
สวยงามมากกระจกไฟฟ้าครับ
ต่อมานะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม ต่อมานะภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะผมบอกเลยนะว่าดูหรูหรามากๆเลยนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมเห็นไหมคือตรงกลางเนี้ยไม่ใช่กำมะหยี่แต่เป็นหนังอาคันทาร่า
ใช่มาก ครับ
นะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็สภาพไม่ว่าจะเป็นอาคันทาร่านะคุณดูนะเวลารูปนะ
มัน
เห็นไหม
เห็นไหม
บอกเขาด้วยว่ามันไม่ใช่คราบสกปรกนะ
ใช่นี่จะอยากให้ตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเลยแสงเข้าเนี่ยมือผมลูบไปปุ๊บเห็นไหมแล้วผมปัดกลับ
ครับ
นี่เห็นไหมมันไม่ใช่คราบนะมันคือเป็นแบบคล้ายๆกำมะหยี่ที่มันจะเป็นขนฟูขึ้นมาครับผม
ครับผม
นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วลูบกลับไปเห็นไหมมันไม่ได้เป็นรอยสกปรกนะมันเป็นริ้วของเขา
ครับผม และต้องบอกเลยนะว่าสภาพไม่ว่าจะเป็นหนังอาคันทาร่าหรือว่าหนังจริงตรงนี้นะฮะสภาพอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล่นนะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตนะฮะเทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับ ใช่ ครับผมก็ขอเริ่มจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็กระดกหน้าคือต้องบอกว่ารถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ฝั่งนั่งซ้ายกระดกขึ้นลงไม่ค่อยมีนะ
ครับ
นี่คันนี้มีกระดกหน้ากระดกหลังมาให้ด้วยนะ
ครับผม
นี่สมบูรณ์ทุกทิศทางเลยแล้วก็ลงนะแล้วก็พนักพิงหลังนะครับ นี่ขึ้น แล้วก็ลงนี่ครบทุกทิศทางครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยและสวยงามมากๆน้องๆรถป้ายแดงเลยดีกว่านะคุณผู้ชม
ใช่
ไม่มีตำหนิไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยนะฮะสวยงามมากจริงๆนะคุณผู้ชมอ่ะต่อมานะฮะ
ครับ
control แอร์ตรงกลางยังเป็นของเดิมนะคุณผู้ชม
ครับ
trim ลายไม้สวยมากนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกเลยสวยมากๆแล้วก็ตรง
ใช่
control วิทยุนะฮะปุ่มปรับแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมหมดนะฮะคอนโซลกลางครับผมเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะ
ครับ
test ให้ดูนะครับโอ้โหเป็นภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะเลยผมอาจจะแปลไม่ค่อยออกเดี๋ยวต้องใช้
<laughs>
translate แปลเดี๋ยวจะบอกนะฮะปุ่มอะไรทำอะไรบ้าง
ใช่ อ่ะก็นี่เลยพี่ก๊อฟมาทางนี้เลยนะ
นะฮะ อ่ะ
ผมกดปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะมีจอเด้งขึ้นมานะ
ครับผม
แล้วก็ตรงเนี้ยตรง control ตรงเนี้ยที่พี่เบนบอกนี่ผมถามอาจารย์
ครับ
Google ทานมาแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็นฟังก์ชันตามนี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมกดทีวีกดนี่ปุ่มทีวีนะเห็นไหมมันก็จะเป็นขึ้น channel อะไรพวกนี้ คือปุ่มพวกนี้มันยังใช้งานได้ปกติเลยนะแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่น
ครับ
ฟังก์ชันบางอย่างเขาอาจจะไม่ตรงกับไทย
ครับผม
แต่ว่ามันใช้ได้นะสำหรับแบบบางคนนักสะสมเอาไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือคนที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นมันจะมีประโยชน์มากเลย
อืม ใช่ครับผม
ส่วนคนที่แบบไม่ได้เล่นอะไรมากก็เป็นเหมือนของสะสมนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ครบๆเลย แล้วอยากให้พี่ก๊อฟดูตรงนี้นี่คือตรงนี้ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันดูแพงมากเลยนะ
ดูหรูเลย
ใช่มันดูหรูนะมันไม่ใช่สีเงินธรรมดานะมันเป็นเงินแบบคล้ายๆแบบอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ย
หรูหรา ใช่ครับผม
มันทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นผมว่าสวยมากเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชม
แล้วพี่ก๊อฟมองข้างล่างนิดนึงนี่มีพรมของ Avensis มาด้วยนะพรมเดิมติดรถเขาเลย
ครับ
แล้วก็มีตัวไฟฉุกเฉินนะก็ยังอยู่
พลุ
ใช่แล้วก็ข้างประตูนี่ Avensis ก็ยังอยู่นะครับผมบอกเลยสมบูรณ์มาก
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับขอเริ่มที่ข้างบนนี้นะครับก็นี่นะเป็นหนังแบบบุนุ่มนะครับลายหนังสวยๆชัดๆนะครับมือเปิดโครเมียมสวยลายไม้สวยปุ่มไม่มีร่องนะครับตรงนี้อาจจะย่นๆเช่นกันก็เดี๋ยวทางร้านจัดการให้แบบรับรองออกไปสวยแน่นอนครับ
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้มือเปิดสภาพสวยงามนะแล้วก็ไฟประตูติดปกติเลยแต่ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับ
ดูกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ลงออโต้ลื่นๆเลย ขึ้นก็ออโต้ลื่นๆเช่นกันแล้วก็ที่ผมแจ้งไปก็คือนี่เห็นไหมกระจกเขาเป็นเขียว UV จากโรงงานมาเลยนะครับผมสวยๆเลยแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่ไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงและนี่ใช้งานได้ปกติครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชม
ครับ
ผมยังต้องบอกเหมือนเดิมเลยนะฮะว่าสภาพของเขาสวยงามมากๆคุณดูจากหนังก่อนนะหนังของเขาไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล่นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงกลางของเขาเนี่ยหุ้มด้วยอะคาทาร่าซึ่งสวยหรูและดูดี
มาก ครับ ใช่
สะอาดมากๆนะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็นี่ที่ผมบอกเห็นไหมมันไม่ใช่คราบนะนี่เห็นไหมนิ้วผมรูดไปนี่คือมันสมบูรณ์อ่ะมันฟูอะครับผมแล้วก็นี่รูปกลับเห็นไหมไม่ใช่รอยรถสกปรกนะนี่สวยๆเลยครับ
ใช่ครับผม ละฮะคุณผู้ชมครับต่อมาก็ขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าไปเลยดีกว่าฮะ
ครับผมก็เริ่มจากเดินหน้านะครับ นี่ แล้วก็ถอยหลัง กระดกข้างหน้านะครับ กระดกลงแล้วกระดกหลังขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็ความพิเศษของเบาะคนขับนะมันก็จะได้ตัวด้านหลังมาด้วยนี่
ครับ
นะพองออกพองออกพองออก แล้วก็เข้า ก็ใช้งานได้สมบูรณ์ปกติเลย
เอา perfect มากๆนะฮะคุณผู้ชมครับต่อมามาถึงด้านพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยเดิมๆของเขาแบบนี้นะโอ้โหคุณลองดูดิการสัมผัสหนังของเขาเนี่ยช่างดีเหลือเกินนะฮะแล้วของเขาสวยงามมากพวงมาลัยทุกอย่างสวยกริบๆเลยนะพวงมาลัยนะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ปุ่มไม่มีลอกสักอย่างเลยคุณผู้ชมเห็นไหมโลโก้เงาๆเลยนะพวงมาลัยระบบแอร์แบ็กเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมต่อมาที่ด้านไมค์ใสๆกันบ้างนะใสกริบอย่างนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งคันที่วิ่งโคตรน้อย
ครับ น้อยมาก
78,427 กิโล
ใช่
คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ผมยืนยันการันตีนะว่าคันนี้ไมค์แท้ๆแน่นอนนะไม่มีการกรอไมค์ครับผม
ใช่ครับ ครับแล้วก็นี่ที่ผมบอกพี่กอฟว่าพวกสติกเกอร์อะไรญี่ปุ่นพวกนี้ยังอยู่เห็นปะ
ครับ
เนี่ยคือติดแบบมาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยข้างประตูก็มีเนี่ย ที่เขาแบบเขียนอะไรไว้เนี่ย คือมันสมบูรณ์มากนะ
ใช่ฮะ
สำหรับคนที่แบบอยากได้รถญี่ปุ่นทั้งคันที่แบบไม่ใช่รถจดประกอบนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่พรม Avensis ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็อยากให้ดูจอนิดนึงเมื่อกี้ผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยถ้าเปิดขึ้นเปิดลงตลอดอย่างนี้มันจะเสียง่ายหรือเปล่า
ครับผม
นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนคือตอนนี้เราปิดกุญแจถอดมันเก็บเองใช่ไหม
อัตโนมัติเลย
ใช่แล้วผู้ชมจะเปิดปุ๊บมันขึ้นลงตลอดเวลาตามกุญแจเรา
ใช่ครับ
แต่ถ้าผู้ชมแบบรำคาญอ่ะรบกวนพี่เบนซ์ปิดหน่อย
กดปิดก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ครับพอปิดไปใช่ไหมพอผมถอดกุญแจออก มันก็จะปิด
ครับผม
พอเสียบกุญแจอีกทีนึงเห็นไหมมันจะไม่ขึ้นแล้ว
ครับผม
ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะพังง่ายนะเพราะมันก็มีวิธีรักษาของเขา
มันไม่ได้พังแน่นอน ใช่ครับผม
แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก่อนออกเดี๋ยวเราจะแนะนำให้
ครับ
ว่ามันใช้ยังไงใช้งานปุ่มอะไรบ้างหรือ
ไม่ต้องห่วงเลย
ใช่มันใช้งานง่ายมากหรืออีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าอันนี้ให้ดูเลย สมมุติผู้ชมไม่ชัวร์นี่เข้า Google Translate อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่เห็นไหมมันจะมีเมนูกล้อง ผู้ชมเข้ากล้องอย่างนี้เลย
กดถ่ายไปเลย
นี่กดอย่างนี้เลย กดปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย
สั่งแปลเรียบร้อย
ใช่บอกเลยว่ามันใช้งานง่าย
ใช่ครับ
เดี๋ยวยุคนี้แล้วอะไรก็ง่าย
เอาละฮะอีกหนึ่งอย่างบนหัวผมนะพี่ก๊อฟนิดนึงดีกว่านี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ดูไปเลยฮะไฟแต่งหน้าพร้อมกระจกติดนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายไฟแต่งหน้าพร้อมกระจกก็ติดนะครับไฟตรงนี้ก็ติดนะเพดานนะแล้วกระจกเนี่ยสามารถกดตัดแสงได้อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชม
สมบูรณ์เลยครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับ
ครับก็นี่ข้างบนนะครับก็ลายหนังสวยๆสมบูรณ์เลยมือเปิดโครเมียมตรงนี้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ช่องลำโพงเล็กนี่ไม่มีแตกหักนะลายไม้ก็สวยเลยปุ่มด้านหลังก็ไม่มีร่องนะครับตรงนี้ย่นๆจัดการให้ครับผมสวยแน่นอนแล้วก็มือเปิดตรงนี้ไม่มีสกปรกนะครับนี่เรารีวิวมายันประตูหลังแล้วนะ
ครับผม
ตัวช่องปิดน็อตเขา Avensis ก็ยังเป็น Avensis อยู่ข้างหลังแล้วก็ยังอยู่ด้วยนะแล้วก็ช่องลำโพงล่างไม่มีแตกหักนะครับผมสมบูรณ์เลยกระจกไฟฟ้านะครับ
ใช่ครับ
ลงนี่ขนาดข้างหลังเขายังได้เป็นออโต้เลยนะ
ครับผม
ลื่นๆเลยขึ้นก็เป็นออโต้ลื่นๆเช่นกันแล้วก็กระจกก็นี่เป็นเขียว UV ตัดแสงเช่นกันครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับผมอย่างแรกเลยฮะหนังสีดำตรงนี้สวยงามและเรียบร้อยดีนะฮะคุณผู้ชมทิมลายไม้สวยงามกิ๊บเลยสวยมากๆเงามากๆนะไม่มีตำหนิเลยนะส่วนหนังตรงนี้ที่พองออกมาอย่างที่เราบอกนะเราเคลมไว้เลยนะฮะ4
ครับ ใช่ ครับ
บานเนี่ยเราทำให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชมครับผม
ครับ
เท้าแขนอยู่ในสภาพที่สวยงามครับพลาสติกด้านล่างไม่มีแตกช่องลำโพงยังสวยงามอยู่นะฮะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้านะครับ ออโต้เช่นกันนะคุณผู้ชมนี่
ครับ
คุณดู ลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะฮะตรงขาผมนิดนึงครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ตรงนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างนะฮะก็จะมีไฟ 12 โวลต์นะก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะฮะมาพร้อมนี่มีที่เขี่ยบุหรี่เล็กๆให้1อันนะคุณผู้ชม
ครับ สมบูรณ์
ใช่ครับผมก็ยังอยู่ครบนะฮะ
ครับ
ต่อมาถึงเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะผมต้องบอกเลยว่าสวยงามเช่นกันเลยนะคุณผู้ชม
ใหม่กว่าข้างหน้าอีกใหม่มาก
ไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีล่นนะฮะอาคันธาร่าของเขาคุณดูดิเธอดูสิโอ้โหรูปแล้วมันได้อารมณ์จริงๆ
ครับ ใช
สวย่งามทั้งคันเลยทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะ
ครับ
ทุกอย่างครบจริงๆแล้วของเขาขาดไม่ได้ก็คือมีที่เท้าแขนอีกนะ
ครับ
สามารถทำอะไรได้บ้างเปิดมาฟับ
นี่วางแก้วได้
วางแก้วได้2ใบนะฮะคุณผู้ชม
ครับ แล้วก็
พร้อม
พี่ก๊อฟนิดหนึ่งนี่อยากให้ดูตรงนี้ว่าคือรถเนี้ยสำหรับผู้ชมที่มีแบบเบาะคาร์ซีทเด็กนะ นี่เดี๋ยวผมเอาเบาะนี้ให้ลงให้ดูให้เห็นชัดๆเลย คือตรงเนี้ยเขาจะมีสลักสำหรับเบาะ ISOFIX สำหรับผู้ชมที่มีคาร์ซีทเด็ก บวกเบาะคาร์ซีทเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีสำหรับเกียร์ ISOFIX เนี่ยทำให้มันคล้องเบาะ เขาเรียกว่าอะไรเบาะคาร์ซีทง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะ
ครับ
ก็สมบูรณ์เลยแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเปิดตรงนี้ไปอยากให้ดูตรงนี้มากเนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยสวยมากเห็นไหมพวกไอตัวฟองน้ำเดิมเขาเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่สมบูรณ์มาก แล้วที่ผมบอกมันสมบูรณ์มากๆนะนี่อยากให้ดูแม้กระทั่งกระจกแผ่นหน้านะครับผมนี่ก็ยังเป็นของ Toyota อยู่นะ นี่เดิมๆเลยแล้วก็นี่หน้าซ้าย นะก็ยังเป็นของ Toyota เดิมๆอยู่นะครับหลังซ้ายบานใหญ่นี่ Toyota หลังซ้ายบานเล็ก ก็ Toyota นะครับ กระจกบานหลัง นี่ก็ Toyota ครับผม มาดูด้านหลังขวาแล้วก็นี่นิดนึงนี่สติกเกอร์ของญี่ปุ่นนะเห็นไหมเดิมๆเก่าๆก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี่ หลังขวาบานเล็กนี่นะครับหลังขวาบานใหญ่ ก็ฝั่งคนขับนะครับ ครบเดิมๆทุกบาน
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ในเจ้า Toyota Avensis
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเหนือความคาดหมายมากๆ
อืม
รถมันจะนิ่มนวลได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ดูนะดูศูนย์เขานะ
นิ่มนิ่มมาก
เนี่ยผมปล่อยรถปล่อยมือวิ่งอยู่เนี่ย
นุ่มอ่ะ
ดูสิ
คือรถมันดีศูนย์มันดีมากนะแล้วช่วงล่างแบบนี่ให้ขึ้นเนินให้ดูด้วยเนี่ย
อีกนิดเดียวมันจะเป็น Toyota Crown แล้วนะ
คือต้องอธิบายอย่างนี้ด้วยพี่รุ่นเนี้ยถ้าผู้ชมนึกไซส์รถมันไม่ออก
โอ้โห อ่า
มันจะอยู่ระหว่างแคมรี่
อ่า
อัลติสไอ้นี่เสียบกลาง
อ่า อ่า
หรือถ้าให้สาวไปกว่านั้นสำหรับท่านที่มีอายุหน่อย
อ่า
สาวไปกว่านั้นต้นตระกูลของเขาที่แท้จริงมันคือโตโยต้าโคโรนา
อ่า
ซึ่งโคโรนาในไทยมันหายไปนานแล้วแหละ
อ่า
ครับก็เนี่ยแหละมันประมาณ segment นั้นเนี่ย
ก็คือความใหญ่ประมาณนั้น
ใช่
แต่ความนิ่มนวลไม่ใช่นะ ความนิ่มนวลเนี่ยมันเป็น luxury ไปแล้ว
นิ่มมาก
ใช่
แล้วดูภายในเธอสิอ่ะเปิดจอขึ้นหน่อย
สวยงาม
สวยๆเลยนะกดจอกด นี่ขึ้นสวยๆแล้วคือเมื่อกี้ไม่ได้รีวิวปุ่มนี้นะปุ่มนี้คือมันจะปรับองศาจอ
เห็นไหม โอ้โห เอาเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหม สำหรับผู้ชมบางคนสูงเตี้ยไม่เท่ากันมันก็ปรับองศาของเขาได้
อ๋อ อ่า โอ้โหใส่ใจ
อีก อย่างหนึ่งที่ไม่ได้รีวิวด้วยเมื่อกี้กด นี่ที่วางแก้วครับก็ยังอยู่นะไม่แตกหักด้วย
อ่า โอ้โห
นี่แล้วก็นี่ช่องลำโพงวิทยุ
เฟี้ยวอ่ะ
ก็อยู่ครบนะเนี่ยดิสก็ขึ้นนะนี่เล่น MP3 ได้ด้วยนะ
ไหนลองเปิดเสียงหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงให้แพทย์มันอ่านก่อน
อ่า
เนี่ยแล้วก็เนี่ยดูปุ่มแล้วสวยแล้วที่ผมบอกตรง texture ตรงนี้คือมันเป็นแบบสีแบบสแตนเลสอ่ะมัน
ดูหรูดูหรู
ดูหรูมากนะแล้วแบบดูสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้
หรูหรา
อ่า
แล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียง
โอ้โห
เสียงดีนะ
เสียงดีว่ะ
เสียงดีเลย
ใช่
โอ้โห
แล้วคือมันปรับที่พวงมาลัยได้ด้วยนะ
ทั้งเสียงกลางแหลมทั้งเบสออกหมดเลยอ่ะ
เนี่ยเราดูเนี่ยปรับตรงนี้ได้ปกติเลย นี่
โอ้เสียงดีเลยอ่ะ
เออ
ใช้ได้ปกติเลยเดี๋ยวรีก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหาแล้วก็คืออยากจะบอกว่าแอร์ก็เย็นมาก
โอ้โห
อืม
แอร์เย็นนี่คือเย็นแบบเย็นหนาวเลยอ่ะแล้วคือเนี่ยอย่างเงี้ยเป็น dual zone แล้วด้วยนะคือแยกซ้ายขวาได้ด้วย
ครับ
โอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมว่าอยากเก็บอีกแล้ว
สมบูรณ์เลย <laughs>
<laughs> มันหายากอะถ้าเกิดเราพลาดไปเราก็หาไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ดูจอไหมเนี่ย
เนี่ยจอสวยๆเลยอ่ะมาไหนๆมาที่จอแล้วเดี๋ยวให้ดู cruise control ก่อนแล้วกันนี่ผมกดคำว่า
อ่า
cruise ขึ้นตรงนี้นะ
อ่า
ผมกดล็อกความเร็วปุ๊บนี่ผมเอาเท้าขึ้นเห็นไหม cruise ก็ใช้งานได้ แล้วก็ก่อน kick down เลยไหนๆอยู่ตรงนี้ขอ Tiptronic ก่อนเลยแล้วกันนี่ตบปุ๊บเห็นไหมเป็นเลข4ดึงลง3ยังได้อยู่เป็น2นะ
อ่า อ่า
นี่นะ2
โอ้โหดึงเว้ย
นี่แต่เบาๆเองนะ
อ่า
3 4 5นะใช้งานได้ครบๆเลย แล้วก็มันจะมีอีกอย่างก็คือปุ่มตรงนี้
อืม
มันจะเป็น ECT Snow ก็คือสำหรับแบบบางทีประเทศไทยไม่มีหิมะหรอก แต่ประเทศไทยมีฝนตกที่ทำให้ถนนลื่นได้ แล้วก็กดปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมี ECT Snow ขึ้นตรงนี้
อืม
ระบบช่วงล่างอะไรพวกนี้เขาก็ยังใช้งานได้ปกติ แหมครบเลย อ่ะลงแล้วขอ kick down เลย
จัดหน่อย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห 2.4 D4 VVTi โอ้โหวิ่งดีมาก
บอกเลยว่าแรง
แรงจริง
ก็เมื่อกี้กดปุ๊บ kick down เห็นไหมก็คือพุ่งฟุบเลย แล้วก็เกียร์เมื่อกี้แบบผมกดรอบสูงด้วยนะ
อืม
ต่อเกียร์ก็นิ่มๆเลยครับ
โอ้โห
สมบูรณ์เลย แล้วก็
เงียบด้วย
ใช่เงียบด้วยแล้วก็ช่วงล่างเขาเนี่ยบอกเลยว่าสมบูรณ์แน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้ตอนต้นคลิปที่ผมปล่อยมือให้ดูอ่ะคือมันแบบไม่มีดึงซ้ายดึงขวาเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร feel ของมัน มันก็จะอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ช่วงล่าง feel ช่วงล่างมันไม่ใช่ระหว่าง Altis กับแคมรี่นะ
อืม
feel ช่วงล่างมันผมว่ามันคือแคมรี่กับคาวเลยอ่ะ
อืม
ใช่
ซึ่งมันนิ่มแบบเหลือเชื่อมากอ่ะ
คือมันสูงกว่าแล้ว
ใช่
นะ มันสูงกว่าพวกแคมรี่แล้ว โอ้โห
แล้วก็เมื่อกี้อีกฟังก์ชันพี่ก๊อฟ
อืม
มันมีจอใช่ไหม
อ่า
ผมลืมอีกอย่างหนึ่งไปเลย เดี๋ยวผมเข้าข้างทางให้ก่อน
อ่า
คือแบบ รีวิวไปตั้งนาน ดูไว้แล้วด้วยนะ แต่ลืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเข้าซอยก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรา
เพื่อความปลอดภัยของรถด้วย
<laughs> อ่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภายในข้างหลังเห็นไหมฮะ นี่เรานั่งกันอยู่4คนนะครับ
นี่สี่คนด้วยนะเมื่อกี้กด
สวยนะ
พุ่งพูดเลยนะ
นี่เห็นไหมวางน้ำทุกอย่างครบ สวยงาม
อ่ะนี่พี่ก๊อฟดูที่จอนะ
อ่ะ ที่จอ
ผมลืมไปเลยเมื่อกี้อ่ะกดปุ๊บ ปุ๊บอ่ะนี่ มีจอกล้องถอย
อ๋อมีกล้องถอยครบ
อืม
แล้วกล้องถอยมันไม่ใช่กล้องถอยที่แบบเหมือนรถแบบถอยๆทั่วไปนะ นี่ดูโยกพวงมาลัย เห็นปะ
นี่น้องอุ้มโยกอยู่
เห็นว่าผมโยกพวงมาลัยมันจะเส้นนำสายตาเนี่ยก็คือนำเราเข้าช่องเห็นปะนี่นะ
อ่า อ่า
ก็คือมันยังใช้งานได้ปกติด้วยนะ
โอ้โห
นี่หมุนซ้ายนะอ่ะหมุนขวาหมุนขวาหน่อย เห็นไหม
ดูดิ
ใช้งานได้ปกติด้วย
เฟี้ยวอ่ะ
ผมถึงบอกว่ารถคันนี้มันแบบโหสมบูรณ์มาก
โอ้โห แลกวิปเปอร์เอาไหมพี่เบนซ์
<laughs>
ก็ดีนะ
<laughs> ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห
คือรถสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วได้รถที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรถนำเข้า32แท้ๆที่ไม่ใช่รถจะประกอบอ่ะ หมูบอกเลยคุณค่าในการสะสมมาก
ซื้อให้ทัน โทรให้ทัน จองให้ทัน ช้าอดไม่รออยู่แล้ว ผมบอกเลย
ครับ
ใครมาก่อนได้ก่อน วางเงินก่อนได้ก่อน สไตล์เมกะโมโต เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Toyota Avensis
ครับ
D4 2.4 VVTi เป็นรถทูตนำเข้าไม่เกิน 5 คันในเมืองไทย
ใช่ฮะ
สภาพแบบนี้สวยพอไหม
นางฟ้าเลย
ตำหนิแค่เล็กน้อยอย่างเต็นไตตรงแผงประตู
ครับผม
ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางเราทำให้กริปนะครับออกไปไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ครับ
สำหรับคุณผู้ชมหรือคุณเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย
อ่า
ที่ชอบไปเม้นตามรถแปลกของเมกะโมโตโอ้ยไม่มีอะไรหรอกอะไรหาไม่ได้หรอก
อ่า
ผมถามการใช้ตรรกะนิดหนึ่ง
อ่า
นะครับรถปี 2008 อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยมันจะวิ่งได้ไหม
อ่า มันจะอยู่ไหมเออ
แล้วสำหรับคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยช่วยพิมพ์บอกหน่อยคนที่ซื้อรถจากเมกะโมโตไปเนี่ยที่เป็นรถ rare item ต่างๆเนี่ย
อืม
ทางเราสั่งอะไรให้ได้ทุกชิ้นจริงไหม
ครับผม
ถูกไหมฮะเราอยู่ในยุคอะไรกันแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อะไรรอแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้นเองใช่
ถ้าคุณผู้ชมสั่งเองไม่ได้บอกเลยทางร้านสั่งให้
ครับ
โอ้โห ไม่งั้นจะแย่นะพี่เบนซ์
ถูกฮะ
กล้องแพนหน่อย ดูซิไอพวกยุค6กว่า5 กว่า7กว่าที่จอดอยู่เนี่ยไม่งั้นจอดตายกันสนิทแล้วหรือ
อ่า ยังอยู่มาทุกวันนี้ยังวิ่งเล่นกันอยู่เลยอะไรก็สั่งได้
ถูกไหมครับ ซื้อให้ทันเอ้ยยังไม่บอกราคาเลยตายแล้ว
<laughs> ยังเลยโอ้ลืมราคาแล้ว
<laughs> ผมเสนอราคาคันนี้นะครับให้กับคุณผู้ชมเพียง
ครับ
369,000 บาทเอาไปเลย
โอ้ถูกมากนะไม่แพงนะ
นะครับ ต้องบอกว่านักสะสมเนี่ยผมบอกเลยเก็บรถพวกนี้ไว้
ใช่
ไม่มีทางขาดทุน
ไม่มีลงแน่นอน
คนเล่นรู้กันแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ